ขอเจริญธรรมแก่ท่านสาธุชนกันทุกท่าน ขณะนี้ทุกท่านก็จะได้รับฟังธรรมะ จากครูแบงค์นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยสนทนาธรรมะให้ได้รับฟังกันในเรื่อง เหตุให้เกิดทุกข์ก็คือการยึดมั่นถือมั่นในอุปทานขันธ์ทั้งห้านั่นเองนะครับ มนุษย์เรา ต้องเวียนว่ายตายเกิดก็เพราะว่ายังไม่พ้นจากความทุกข์นั่นเอง ยังเวียนวนอยู่ในวัฏจักรสงสาร อันเป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมองอย่างหนึ่ง ยังมีความยินดีในรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะอยู่ รูปสวยรูปงามน่ายินดีน่าพึงพอใจ รสชาติอร่อยรสชาติน่ายินดี กลิ่นหอมกลิ่นน่าพึงพอใจกลิ่นน่าเย้ายวน เสียงไพเราะเสียงน่าฟัง สัมผัส นุ่ม สัมผัสเย็น น่าพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งเนี่ย แล้วก็ยังไม่ได้ทิ้งกับขันธ์ห้านะ ยังไม่ได้ทิ้งกับขันธ์ห้าแล้วก็ โดยที่ว่า วิญญาณมาเกิดได้เพราะอาศัยตัวตัณหา ตัณหาพาให้วิญญาณมาเกิด เป็นเชื้อเพลิงพาให้วิญญาณมาเกิดแตกต่างกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ท่านเป็นผู้ที่ทิ้งขันธ์ห้าแล้ว ท่านจึงเข้าสู่ปรินิพพาน พ้นจากวัฏจักรสงสารได้ พ้นจากอาสวะได้นะครับ นั่นเอง มนุษย์เรานั้นก็ยังเวียนวนอยู่ในวัฏจักรสงสารยังไม่พ้นจากความทุกข์ โดยมีตัวตัณหาพาให้มาเกิดนั่นเอง พอพูดถึง ตัวขันธ์ห้าเนี่ย ก็คือการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านั่นแหละ จึงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ โดยยืมธรรมชาติมายืมธรรมชาติธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมา ยืมมาใช้ชั่วครั้งชั่วคราวนั่นเอง พอพูดถึงคำว่ารูปให้เรานึกถึงสภาพร่างกายที่เป็นซากศพ ไม่มีวิญญาณ เวทนาคือความรู้สึก ว่าสุขความรู้สึกว่าทุกข์ความรู้สึกว่าหนาวความรู้สึกว่าร้อนความรู้สึกว่าเฉยๆ โกรธโมโหก็เป็นเวทนาเหมือนกัน สัญญาคือความคิดความจำได้ไอ้ความคิดความจำได้ในตรงเนี้ย มันไม่ใช่เป็นความคิดในสมองนะถ้าความคิดในสมองหลังจากที่เราตายไปแล้วมันก็คงจะ ลืมไปแล้วนั่นเอง เช่นผู้ที่เกิดมาแล้วอยู่ดีๆชอบปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่เด็กเขาเรียกว่าสัญญา มันมีสัญญาอันเก่านั่นเอง สัญญาก็คือความคิดที่มันจะผุดขึ้นมาเองโดยที่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจ สังขารปรุงดีปรุงชั่วตัวนี้ร้ายมากเลยตัวนี้ก็จะคอยปรุงแต่งตลอด วิญญาณเกิดขึ้นที่หูได้ยินเสียงเกิดขึ้นที่ตา ตาไป มองเห็นรูปมองเห็นสีสันมองเห็นร่างกายต่างๆมองเห็นลักษณะต่างๆนั่นเอง ขณะที่หูไปได้ยินเสียง ที่ไม่น่าพึงพอใจนั่นเอง วิญญาณก็ไปตั้งอาศัยที่หู ขณะนั้นพอไม่มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ สังขารก็เริ่มไปปรุงแต่ง ก็เกิดอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหแล้วก็เกิดอาฆาตแค้นเกิดขึ้นนี่ไง การยึดมั่นถือมั่นว่ามีอัตตาว่ามีตัวมีตนจึงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั่นเอง ไปเห็นผู้หญิงสวยๆ หน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้มีสติปัญญาไตร่ตรองขณะที่ตาเห็นรูปวิญญาณเกิดขึ้นที่ตา ขณะนั้นก็เกิดความกำหนัดในราคะเกิดขึ้น เพราะว่าสังขารปรุงแต่งขณะนั้น เมื่อไม่สมความปรารถนาในราคะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ไหมใช่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นั่นเอง เวลาความเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นเขาเรียกว่าอาการทุกขเวทนาทางกายนั่นเอง ตานี้ใช่ไหม สังขารก็เริ่มไปปรุงแต่งแล้วทำให้เกิดความหงุดหงิดขุ่นเคืองใจเกิดขึ้นเห็นไหม เห็นไหมสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ก็คือการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้านั่นเอง แต่ถ้าเราไม่ไปยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้าล่ะ ความเจ็บป่วยมันก็เป็นธรรมดาเกิดแล้วก็ดับไปเห็นไหม มนุษย์เราเนี่ยที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็คือการยินดีในขันธ์ทั้งห้าแหละยินดีในอุปทานขันธ์ห้าอยู่ แต่ถ้าเราปฏิบัติอานาปานสติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไป เราเข้าใจว่าคนสัตว์สิ่งของล้วนแต่เป็นนามสมมุติ ล้วนแต่ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปล้วนแต่เป็นอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน มันจะออกจากสักกายทิฏฐิโดยอัตโนมัติเอง เมื่อมันออกจากสักกายทิฏฐิแล้ว มันก็จะปล่อยละปล่อยวางได้เอง สาธุเจริญพร